สวัสดีครับเมื่อกี้นี้ผมลองใช้ AI ของ Google นะ ลองให้มันสรุปเรื่องมังกรหยกแบบสั้นๆมาให้หน่อย แล้วพอมันสรุปมาเนี่ยเห็นว่ามันตลกดีก็เลยอัดคลิปซะหน่อยละกันเขาตอบว่ามังกรหยกเนี่ยเป็นนวนิยายกำลังภายในของกิมยง ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี2500นะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานนะ แต่มาหาตรงนี้เขาบอกเรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อก๊วยเจ๋งถูกทิ้งไว้ที่เกาะดอกท้อโดยพ่อแม่ของเขา เดี๋ยวนะพ่อแม่ก๊วยเจ๋งไปรู้จักเกาะดอกท้อแต่เมื่อไหร่ แล้วก็เจียงหลี อันนี้ใครไม่รู้นะ เจียงหลีและเซียวเหล่งนึ่งเนี่ยทั้งสองเป็นจอมยุทธมีชื่อเสียง แต่ถูกลอบสังหารโดยศัตรู อ้าวเซียวเหล่งนึ่งโดนใครลอบสังหารไปล่ะ แล้วก็บอกว่าก๊วยเจ๋งเนี่ยถูกเลี้ยงดูโดยเตียบอกกี้ <laughs> เตียบอกกี้ยังไม่เกิดเลยนะตอนนั้น แล้วยังบอกต่อว่าเป็นยอดฝีมือแห่งสำนักงอไบอ้าวเตียบอกกี้กลายเป็นว่าไปอยู่งอไบแล้วก็เลี้ยงดูก๊วยเจ๋งขึ้นมา เขาบอกต่อว่าเมื่อเตียบอกกี้เสียชีวิตก๊วยเจ๋งก็ออกเดินทางท่องยุทธภพเพื่อไปฝึกวิชา เขาได้พบกับอึ้งยงหลานสาวของจอมยุทธชื่อดังอึ้งเอซือโอเคนี่ใกล้เคียงนะ แต่ว่าไม่ใช่หลานนะ อึ้งยงเป็นลูกของอึ้งเอซือ แล้วก็เขาบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็วอันนี้ใช่ แล้วก็ต่อมาบอกว่าก๊วยเจ๋งและอึ้งยงเนี่ยได้ร่วมกันต่อสู้กับอำนาจชั่วร้ายหลายครั้ง พวกเขาได้ช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกรังแกจากโจรป่า อันนี้ผมนึกไม่ออกนะตอนไหน แล้วก็ปกป้องหมู่บ้านจากกองทัพมองโก แล้วก็หยุดยั้งแผนการยึดครองแผ่นดินของจักรพรรดิหยวน ในสุดพวกเขาก็ประสบความสำเร็จในการโค่นล้มจักรพรรดิหยวน แล้วก็สถาปนาราชวงศ์ซ่งขึ้นมาใหม่ ใช่เหรอก๊วยเจ๋งเป็นคนสถาปนาราชวงศ์ซ่งเหรอ แล้วก็บอกว่ามังกรหยกเนี่ยเป็นนวนิยายที่ได้รับความนิยมอย่างมากอันนี้ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ถามต่อละกัน เอาเป็นว่าถามว่า ระหว่างอึ้งยง นี้นะ ระหว่างอึ้งยงกับเซียวเหล่งนึ่งใครสวยกว่ากัน ลองดู มาแล้วเขาบอกว่าอึ้งยงและเซียวเหล่งนึ่งเป็นนางเอกจากนวนิยายกำลังภายในเรื่องมังกรหยกของกิมยงทั้งสองต่างก็ได้รับการยกย่องในเรื่องความงาม แต่ความงามของสองคนก็แตกต่างกันไปตอบดีนะเนี่ย อึ้งยงเป็นหญิงสาวที่ฉลาดร่าเริงและมีความมั่นใจ เธอมีใบหน้ารูปไข่ดวงตากลมโตจมูกโด่งริมฝีปากอวบอิ่มผิวขาวเนียนละเอียด เธอมักจะสวมชุดขาวเรียบง่ายแต่ดูสง่างามเอ้ยตรงนี้ โอเคนะ คือหลายคนจะคิดว่าอึ้งยงเนี่ยจะใส่ชุดสีเขียวตลอดจริงๆแล้ว นางใส่ชุดสีขาวมาค่อนเรื่อง แล้วค่อยไปใส่ชุดสีเขียวตอนหลังตรงนี้ข้อมูลนี้น้อยคนจะสังเกตนะ เซียวเหล่งนึ่งเป็นหญิงสาวที่สวยสง่าอ่อนหวานและจิตใจดี เธอมีใบหน้ารูปไข่ดวงตากลมโตจมูกเฮ้ยมันเหมือนกันนี่หว่า <laughs> มันเหมือนนี่เลยอะริมฝีปากอวบอิ่มผิวขาวเนียนละเอียดเหมือนกันเป๊ะเลย เธอมักจะสวมชุดสีชมพูอ่อนหวาน อันนี้ไม่ใช่หรอกมั้งเซียวเหล่งนึ่งต้องใส่ชุดสีขาวสิไม่ใช่สีชมพู ผมเริ่มไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เขาว่าใส่ชุดขาวเนี่ยมันสลับกันหรือเปล่า แล้วก็ปิดท้ายว่าความงามของทั้งสองคนนั้น ยากที่จะตัดสินว่าใครสวยกว่ากัน ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนสรุปดีเหมือนกันนะ มานี้ดีกว่าคำถามยอดฮิตที่ใครก็อยากรู้ อันนี้ระหว่างก๊วยเจ๋งเอี้ยก้วยและเตียบอกกี้ใครเก่งกว่ากันดูเขาตอบว่าไง มาแล้วเขาบอกว่าก๊วยเจ๋งเอี้ยก้วยและเตียบอกกี้เป็นยอดฝีมือแห่งยุทธภพที่มีชื่อเสียงในนวนิยายกำลังภายในเรื่องมังกรหยกของกิมยงแต่ละคนมีจุดแข็งและจุดอ่อนที่แตกต่างกันไปเอ๊ะตอบคุ้นๆนะคล้ายๆเมื่อกี้เลย เขาบอกว่าก๊วยเจ๋งเนี่ยเป็นยอดฝีมือแห่งสำนักงอไบเดี๋ยวนะก๊วยเจ๋งไปอยู่งอไบเหรอเขามีวิชากังฟูที่อ่อนช้อยซะด้วยงดงามแต่เขายังมีความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวเขาสามารถเอาชนะศัตรูด้วยสติปัญญาและความเมตตากรุณามันเอ๊ะใช่เหรอวะ <laughs> ส่วนก๊วยเจ๋งนะเขาบอกว่าเป็นยอดฝีมือแห่งสำนักคุ้มภัย สำนักคุ้มภัยอะไรวะเขามีวิชากังฟูที่ดุดันและเก่งกาจเขาสามารถเอาชนะศัตรูด้วยพลังและความแข็งแกร่งเขามีจิตใจอิสระและชอบผจญภัยอันนี้ใช่นะเขาจะรักอิสระ เตียบอกกี้เป็นยอดฝีมือแห่งสำนักมวยไทเก๊ก ก็มีส่วนนะเพราะว่าถ้าจะพูดถึงวิชา ของเตียซัมฮงก็เป็นวิชาไทเก๊กใช่ไหมแต่มันไม่ใช่สำนักมวยไทเก๊กนะเขามีวิชากังฟูที่เรียบง่ายและทรงพลัง ผมว่าไม่เรียบง่ายเท่าไหร่นะ เขาสามารถเอาชนะศัตรูด้วยสติปัญญาและความอ่อนโยนเอ้นี่มันคุ้นๆป่ะนะ เขามีจิตใจดีแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนนี้จริง บอกว่าเป็นเรื่องยากที่จะตัดสินว่าใครเก่งกว่ากันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนบางคนอาจจะชอบก๊วยเจ๋งเพราะว่าเขาอ่อนช้อย ผมว่าโอ๊ยก๊วยเจ๋งนี่ตรงข้ามกับความอ่อนช้อยมากเลยนะ นี่อ่อนช้อยและงดงามซะด้วย บางคนบอกว่าชอบเอี้ยก้วยเพราะว่าเขาดุดันและเก่งกาจบางคนอาจจะชอบเตียบอกกี้เพราะว่าเขาเรียบง่ายและทรงพลัง ก็ถือว่าตอบแบบกลางๆอ่ะนะ ไปถามเรื่องวิชาฝีมือดีกว่า วิชาอะไรยอดเยี่ยมที่สุดในนิยายของกิมยงป่ะ ผมว่าเขาตอบแบบกลางๆอีกหรือเปล่า เฮ้ยเขาตอบมาเป็นชื่อเลย วิชาในนิยายของกิมยงนั้นมีมากมายหลายวิชาแต่วิชาที่ยอดเยี่ยมที่สุดนั้น ขึ้นอยู่กับความชอบอีกแล้วจ้า บางคนอาจจะชอบวิชาที่อ่อนช้อยงดงามบางคนอาจจะชอบวิชาที่ดุดันเก่งกาจต่อไปนี้คือวิชาที่ยอดเยี่ยมที่สุดบางวิชาในนิยายของกิมยงจริงผมน่าจะให้เขาจัดอันดับมาเนอะ อันนี้ก็บอกว่าวิชาไทเก๊กของสำนักมวยไทเก๊กเป็นวิชาที่เรียบง่ายและทรงพลัง เน้นการประสาน การเคลื่อนไหวของลมปราณกับการเคลื่อนไหวของร่างกายวิชาไทเก๊กสามารถฝึกฝนได้ทุกคนไม่ว่าจะอายุหรือเพศ 2คือวิชางอใบเขาพูดเป็นเรื่องของสำนักมากกว่าเป็นตัววิชานะ วิชาของสำนักงอใบเนี่ยเป็นวิชาที่อ่อนช้อยและงดงาม เน้นการใช้ลมปราณเพื่อควบคุมร่างกายวิชางอใบสามารถใช้ได้ ใช้ในการรักษาโรคได้อีกด้วย แล้วอันต่อไปเป็นวิชาคุ้มภัยของสำนักคุ้มภัย สำนักคุ้มภัยมันมีเยอะมากเลยนะมันอันไหนอ่ะเป็นวิชาที่ดุดันและเก่งกาจเน้นการใช้พลังและความเร็วในการต่อสู้วิชาคุ้มภัยสามารถใช้ในการปกป้องผู้คนจากอันตรายได้ ต่อไปวิชาตะโกสำนักตะโก เขารู้จักตะโกด้วยนะเป็นวิชาที่แปลกประหลาดและพิสดารเน้นการใช้อาวุธแปลกๆเช่นกระบี่เหล็กนินรู้จักกระบี่เหล็กนินด้วย วิชาตะโกสามารถใช้ในการต่อสู้ได้หลากหลายรูปแบบ แต่จริงๆแล้ววิชาของตะโกจะไม่น่าจะพิสดารนะถ้าเป็นขั้นกระบี่เหล็กนินแล้วเนี่ยมันจะเรียบง่ายนะ วิชาเหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างวิชาที่ยอดเยี่ยมในนิยายของกิมยงยังมีวิชาอีกมากมายที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนที่จะเลือกวิชาที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุด ก็ตอบได้ดีนะแต่ว่าไปตอบแนวทางนี้เพราะว่าเอาจริงแล้วมันไม่มีคำตอบตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละ ต่อไปอีกเรื่องที่มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคือก็ถามว่าระหว่างอึ้งยงกับเตี่ยเมี่ยเนี่ยใครฉลาดกว่ากัน จริงๆต้องคำถามแบบ ต้องถามแบบปลายเปิดหน่อยอย่างเช่นให้สรุปมาหรือให้จัดอันดับมาอะไรแบบนี้น่าจะเป็นคำถามที่ดีกว่านะ อึ้งยงและเตี่ยเมี่ยเป็นนางเอกจากนิยายกำลังภายในเรื่องมังกรหยกของกิมยงทั้งสองคนต่างก็ได้รับการยกย่องว่าฉลาดในแบบที่แตกต่างกันออกไปเอ้นี่มันตอบทรงเดิมเลยนี่หว่าอึ้งยงเป็นหญิงสาวที่เฉลียวฉลาดไหวพริบดีมีไหวพริบชอบเล่นกลและตลกเธอสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆอย่างรวดเร็วและเธอมักจะมีวิธีเอาชนะศัตรูด้วยสติปัญญาของเธอ ส่วนเตี่ยเมี่ยเป็นหญิงสาวที่ฉลาดหลักแหลมรอบคอบมีความคิดริเริ่มเธอสามารถคิดแผนการต่างๆเพื่อเอาชนะศัตรูได้เธอมีความเฉลียวฉลาดและไหวพริบในการต่อสู้เป็นเรื่องยากที่จะตัดสินเหมือนเดิมเลยแนวเดิมเป๊ะเลยขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคน ผมลองเปลี่ยนแนวคำถามใหม่แล้วกันเป็นคำถามเดิมแต่ว่าเปลี่ยนแนวใหม่เป็นลักษณะแบบว่าให้จัดอันดับอะไรแบบนี้ ประมาณนี้แล้วกันอยากให้จัด5อันดับยอดฝีมือที่เก่งที่สุดในนิยายของกิมยงดูว่าเขาจะว่าไงจะออกมาเหมือนเดิมหรือเปล่า มาแล้วโหนี่จัดจริงๆเลยอ่ะเขาบอกว่า5อันดับยอดฝีมือที่เก่งที่สุดในนิยายของกิมยงอันดับ1เตียบอกกี้อันดับ2คือก๊วยเจ๋งอันดับ3คือเอี้ยก้วยอันดับ4คือหยวนเซียวเทียนอันดับ5คือพิปจิม ถ้าใครที่ถามคำถามนี้มักจะถามคำถามนี้กับผมบ่อยๆนะนี่มีคำตอบให้แล้วจาก AI ส่วนว่ามันจะน่าเชื่อถือหรือเปล่าอันนี้ก็คิดกันมาเองแล้วกันเขามีปิดท้ายนะเขาบอกว่าอันดับเหล่านี้อาจเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของแต่ละคนอ๋อก็ยังมีปิดท้ายแบบนี้นะแต่ทั้งหมดนี้เป็นยอดฝีมือที่เก่งกาจแล้วก็มีชื่อเสียงในยุทธภพ ผมไปลองให้สรุปเรื่อง8เทพอสูรมังกรฟ้าดูบ้างดีกว่านะปิดท้าย มาแล้วเขาบอกว่า8เทพอสูรมังกรฟ้าเป็นนิยายการบันไดของกิมยงตีพิมพ์ครั้งแรก2512เล่าเรื่องราวของเฉียวฟงต้นอี้ซีจูโอ้ยเป๊ะเลยอ่ะ3ฮีโร่ของยุทธภพที่ร่วมกันต่อสู้กับอำนาจชั่วร้าย8เทพอสูรมังกรฟ้าได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆมากมายและถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์และ ละครโทรทัศน์และวิดีโอเกมหลายครั้ง เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อเฉียวฟงต้นอี้ซีจู3ฮีโร่ของยุทธภพ ถูกจับตัวไปโดยพรรคมารเฮ้ยตอนไหนวะ พรรคมารเนี่ยต้องการใช้พลังของ3ฮีโร่เพื่อพิชิตโลกเฮ้ย เฉียวฟงต้นอี้ซีจู3ฮีโร่จึงต้องหนีออกจากพรรคมารและออกเดินทางเพื่อหาวิธีหยุดยั้งพรรคมาร เอ้ยมันเรื่องไหนวะเนี่ย ยังไม่จบเขาบอกว่าระหว่างทางเนี่ยเฉียวฟงต้นอี้ซีจูได้พบกับผู้คนมากมายทั้งมิตรและศัตรูพวกเขาได้เรียนรู้วิชาต่างๆแล้วก็ฝึกฝนฝีมือจนกลายเป็นยอดฝีมือแห่งยุทธภพในที่สุดเฉียวฟงต้นอี้ซีจู3ฮีโร่ก็รวมพลังการหยุดยั้งพรรคมารได้สำเร็จและนำความสงบสุขมาสู่ยุทธภพ มันพรรคไหนวะพรรคมารหมายถึงพรรคสลานลมเหรอ ไม่รู้แฮะ แปดเทพอสูรมังกรฟ้าเป็นนวนิยายที่ได้รับความนิยมอย่างมากได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์ว่าเป็นหนึ่งในนวนิยายกำลังภายในที่ดีที่สุดของกิมยงเรื่องสนุกตื่นเต้นตัวละครมีเสน่ห์และฉากต่อสู้ตระการตาแปดเทพอสูรมังกรฟ้าได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายแล้วก็ยังคงได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบัน ก็โอเคนะ ไอ้ตรงหัวท้ายอ่ะดีถือว่าสรุปเปิดดีแล้วก็สรุปดีแต่ไอ้ตรงเนื้อเรื่องมันแปลกๆนิดนึงนะ ไหนๆมาแล้วไปเรื่องกระบี่ yodyut จักรกันอีกสักเรื่องมาปิดท้ายนะ มาดูซิ AI ไอ้ข้างบนเนี่ยน่าจะเหมือนเดิมนะเป็นนิยายกิมยงอะไรแบบนี้ทำมาหลายครั้งแล้ว ข้างล่างก็น่าจะเหมือนเดิมเป็นนิยายที่รับความนิยมมากอะไรแบบนี้ มาดูตรงนี้ดีกว่าเขาบอกว่าเรื่องราวเริ่มต้นเมื่อเล่งหูชงเนี่ยถูกเลี้ยงดูโดยสำนักงอไบงอไบมาอีกแล้วรู้สึก AI ตัวนี้จะชอบงอไบนะอะไรก็มาจากงอไบ เขาเรียนรู้วิชาต่างๆแล้วก็ฝึกฝนฝีมือจนกลายเป็นยอดฝีมือแห่งยุทธภพและผู้ชมได้ออกเดินทางไปทั่วยุทธภพเพื่อช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์และต่อสู้กับอำนาจชั่วร้าย ผมว่าพล็อตมันคล้ายๆกันนะทุกเรื่องเลยนะเขาได้พบกับผู้คนมากมายทั้งมิตรและศัตรูเอ้ยคำนี้มันก็คุ้นๆนะ ในที่สุดเล่งผู้ชมก็ประสบความสำเร็จในการโค่นล้มอำนาจชั่วร้ายแล้วก็นำความสงบสุขมาสู่ยุทธภพเฮ้ย มันคุ้นนะ ผมว่ามันคุ้นเลยแล้วนำความสงบสุขมาสู่ยุทธภพมันพล็อตเดียวกันเลยนี่หว่า คลิปนี้ก็เอามาฝากกันขำๆฮาๆแค่นี้นะอันนี้เป็นของ Google นะ Google Bard Google Bard ไม่แน่ใจออกเสียงไงนะ ก็ไปลองเล่นกันได้ เล่นแล้วเจออะไรฮาๆเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ หรือขี้เกียจเล่นเองเนี่ยฝากคำถามไปก็ได้ในคอมเมนต์นะเดี๋ยวผมอาจจะทำอีกคลิปหนึ่งมาเล่นก็ได้คลิปนี้จบเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ